หลังจากที่เรานำต้นกล้านะคะ ลงฟองน้ำนะคะ ก็คือโบจะนับวันที่เรานำเมล็ดน่ะ ลงฟองน้ำเป็นวันที่หนึ่งแล้วนะคะ หรือว่าอายุหนึ่งวันนะคะ ก็นับมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนตอนนี้ก็อายุหกวันนะคะ คุณผู้ชมก็เราก็ได้เลี้ยงน้ำเปล่ากันมานะคะ ทีนี้พอช่วงอายุ หกเจ็ด วันเนี่ย เราควรที่จะให้ปุ๋ยนะคะ หรือว่าให้ธาตุอาหารสำหรับต้นกล้าได้แล้วนะคะ หรือว่าก็ไม่เกินสิบวันก็ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องหกวันเจ็ดวันนะคะ แปดวันเก้าวันนะคะ หรือว่าไม่เกินสิบวันเนี่ยกำลังดีนะคะ ในการให้ธาตุอาหารนะคะ ให้กับต้นกล้านะคะ ถ้าเกินไปนั้นน่ะที่โบเคยทำนะคะ ลืมให้นะคะ ต้นกล้าก็จะมีลักษณะที่จะ เริ่มเริ่มเหลืองนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยโตไม่ค่อยผลิใบ ไม่ค่อยแตกใบที่สามออกมานะคะ คุณผู้ชม แล้วก็มันก็จะแคระ ได้ง่ายนะคะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราเลี้ยงน้ำเปล่ามาแล้วก็จะเปลี่ยนให้เป็นปุ๋ยนะคะ โดยที่เราจะเทน้ำเปล่านะคะ ในถาดนี้ออกเลยนะคะ เทออกเลยนะคะ เพื่อที่เราจะเปลี่ยนเป็นน้ำที่ผสมปุ๋ยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้วางไว้ใต้ชายคาบ้านนะคะ ไม่ได้วางในโรงเรือนเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ของฤดูฝนนะคะ เข้าฤดูฝนแล้วนะคะ คุณผู้ชม ช่วงฤดูร้อน คาบเกี่ยวกับฤดูฝนนะคะ เป็นช่วงที่เอาใจยากมากๆเลยนะคะ ในการปลูกผักสลัด ยิ่งเราไม่มีโรงเรือนนะคะ ก็จะยิ่งลำบากนะคะ คุณผู้ชม เทออกจนฟองน้ำแห้งเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเหลือไว้สักนิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าเราเทแบบจนแห้งหมด ทุกหยดเนี่ย ฟองน้ำมันก็จะลอยลอย นะคะ แต่ว่าถ้าเราเหลือน้ำไว้นิดนึงนะคะ มันก็จะไม่ลอยมากนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็ทำแบบไหนก็ได้ตามที่เราถนัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วน้ำที่โบเตรียมมานะคะ ก็จะมีน้ำเปล่านะคะ เป็นปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B นะคะ สอง สองตัวนี้ก็คือเป็น เรียกว่าปุ๋ย เอ บี นะคะ เป็นปุ๋ยที่ใช้สำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ คุณผู้ชมเราสามารถที่จะซื้อในเพจการปลูกผักไฮโดรโปนิกทั่วไปนะคะ หรือว่าซื้อในแอปส้มนะคะ ใน แอป TikTok ก็ได้นะคะ มีหมดเลยนะคะ คุณผู้ชม มันก็จะมีหลายๆร้านให้เราเลือกซื้อนะคะ ก็ถามซื้อร้านไหนก็ถามร้านนั้นว่าอัตราส่วนการใช้งานอ่ะใช้เท่าไหร่ ใช้ปริมาณเท่าไหร่สำหรับการปลูกผักสลัด ใช้ปริมาณเท่าไหร่ในการปลูกผักสวนครัวนะคะ สำหรับสูตรปุ๋ยที่โบใช้นะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ อัตราส่วน สามซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ คุณผู้ชม อย่างเช่นว่าเราให้ปุ๋ย A สามซีซี แล้วก็ต้องให้ปุ๋ย B สามซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ คุณผู้ชม อันนี้น้ำเปล่าโบก็ได้เตรียมมาแล้วนะคะ เป็นขวด หนึ่ง จุดสองห้า นะคะ อันนี้โบก็จะใส่ปุ๋ยไป ประมาณ สามซีซี นะคะ สามซีซี กว่าๆนะคะ เพราะว่ามันเลยจุดสองห้า แต่ว่าอาจจะ ขาดเกินก็ได้นะคะ ไม่เยอะนะไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้นะคะ กะปริมาณเอาก็ได้นะคะ ก็จะเติมลงไปเลย นี่ ปุ๋ย A นะคะ แล้วก็ปุ๋ย B ชืบลงไปนะคะ ผสมปุ๋ยกับน้ำกันข้างนอกก่อนนะคะ คุณผู้ชม ถ้าเราจะเติมลงไปเดี๋ยวเติมลงไปในถาดเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ไม่ทั่วถึงกันนะคะ ปุ๋ยจะไม่เข้ากันนะก็เขย่า จากนั้นเราก็เติมนะคะ เวลาที่เราเติมปุ๋ยลงไปนะคะ เราอย่าเทราดหน้าฟองน้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ต้นกล้าของเราเสียหายได้นะคะ คุณผู้ชมก็ให้ยกฟองน้ำขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยเทลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะ อันนี้รากก็ออกมา เยอะมากๆนะคะ กดลงนิดนึงนะคะ อย่าให้ฟองน้ำมันลอยมากเกินไปนะคะ อย่างน้อยก็ สักสองนะคะ สองในสามนะคะ ให้มัน ถ้ามันลอยมากเกินไปบางทีต้นกล้าบางต้นนะคะ รากมันยังไม่หยั่ง ยังไม่ทะลุฟองน้ำเนี่ย เดี๋ยวมันจะแห้งตุยไปนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าถ้ารากต้นกล้าของเราแบบยาวลงไปเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ที่เดิมของเรานะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูกันตอนต่อไปค่ะ